กินอะไรดีกินอะไรดีกินอะไรดีพี่นูน
ว้า
ทำอะไรอยู่อ่ะ
ทำงานเนี่ยทำงาน
งานเยอะเลยอะดี
งานยุ่งมากเลยไหม
หิวไหม
หิวเนี่ยทำงานมาทั้งนี่กี่โมงแล้วเนี่ยเฮ้ยจะ4 โมงแล้ววะ
พอดีเลยเมื่อกี้หนูเดินผ่านตรงหน้าออฟฟิศเราแล้วเห็นน้องฝึกงานอ่ะกินข้าวแล้วมันหน้าตาน่ากินมากอ่ะก็เลยถามน้องว่าทำไมถึงสั่งมาเยอะขนาดนี้น้องบอกว่าไงรู้ไหมเขาบอกว่า
ว่า แล้ว
Grab มีโปรโมชั่นสั่ง 1 มื้อแถมฟรีอีก1
จริง
มื้อ
นั่งเลยค่ะลูกนั่งลง
กินอะไรดีอ่ะ
กินอะไรดีพี่อยากกินไก่ทอดอยากกินพิซซ่าอยากกินส้มตำแซ่บๆอยากกินไส้อั่วอยากกินขนมจีนน้ำยาปู
ไปละ
พี่แซวเล่น
นี่กดเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะเป็นสั่ง1 มื้อฟรี1 มื้อ
โปรอันนี้คือโปรโมชั่นใหม่ใช่ไหมแคมเปญใหม่
แต่ตามเงื่อนไข ใช่ตามเงื่อนไขต้องใส่โค้ดด้วยไง250 บาทเสร็จแล้วเขาจะส่ง
อ๋อ
cashback กลับมา250 บาทมื้อต่อไปเราสั่งฟรี
ว้าว
พบคนเวอร์1 อัตราค่ะ มา
อย่ามัวรีรอดีกว่า
พี่นุ้ยอยากกินอะไรนะ
อุ้ยแต่ต้องกดเข้ามาปุ๊บมันจะมีร้าน
ใช่มีร้านที่แบบร่วมแคมเปญ
หลายร้านเลยใช่ไหม แคมปูน
มีร้านร่วมแคมเปญเยอะมาก
อ๋ออ่ะไหนลองดูซิมีกี่ร้านเนี่ย
ถ้างั้นสั่งไก่ทอดเกาหลีไหม
พี่ ใช่ใช่ใช่เมื่อกี้เห็นแบบไหม
นี่
แล้วก็ช่วงที่อยากกินเหรอมันร้อนขนาดเนี้ยเราสั่งของกินก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยกินของคาวเขาบอกว่ากินคาวไม่กินหวานสันดานไพร่ไหม
ใช่
ด่าใครวะ เอาแล้ว
สั่งให้แล้วทั้งหมด 1,124 บาทเดี๋ยวหนูใส่โค้ดก่อนเพราะว่าเขาต้องให้ใส่โค้ด cash 250 บาทเสร็จแล้วเขาจะส่ง cash กลับมาให้เราสั่งฟรีทีนี้ก็แค่รอ
อืม รอ
cashback กลับมา
ประมาณกี่นาที
เขาบอกว่าจะส่งกลับมาภายใน 48 ชั่วโมงเพื่อที่จะให้เราสั่งฟรีอีกมื้อนึงแต่ว่าถ้านอกเหนือจากนี้เกิน
อ๋อ อืม
250 บาทที่เขาให้อ่ะ
ก็ต้องจ่ายเอง
ใช่ก็ต้องจ่ายเองเลยทำงานต่อได้เลยแวะมารบกวนแค่นี้แหละ พี่นูนมาแล้ว เสร็จเรียบร้อยแล้ว
น่ากินดูเยอะนะเนี่ย
ใช่เยอะมากแล้วก็คือคุ้มมากกับโปรโมชั่นนี้ของ Grab Food กินเลยไหม
กินเลยดีกว่าเรียกเลยกิน
เราสองคนก็คงกินไม่หมด
ใช่
พี่นูนเรียกเด็กๆเลยค่ะ
เด็กๆฮัลโหลมากินแล้ว
มาแล้ว
มาแล้วแปงมาแล้วยาหยีพี่ใหญ่ ร
เขามีส้มเนาะ อร่อยไหม
อร่อยมาก
ไม่ว่าร้านไหน GrabFood จัดให้โปรโมชั่นนี้นะคะ สั่ง 1 มื้อฟรี 1 มื้อบอกเลยว่าคุ้มมากๆ ใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมเลยค่ะพี่นูน อย่าลืมไปใช้สิทธิ์กันนะคะ คุ้มมากบอกเลย มากินต่อ พี่นูนมาแล้วร้านที่ 2อร่อยจนปุยหนุนเรื่อยๆเลยอ่ะ